มีปัญหาอยากถามบ้างไหมคะท่าน
<laughs> อันนี้มันมีไอ้นั่นตลกนะครับ
ค่ะ
ในโลกไฟเบอร์
ค่ะ
เขาเขียนดีเขาเขียนว่า ท่านตอบทุกเรื่อง
ค่ะ
แต่ไม่รู้เรื่อง
อืม
และไม่ได้เรื่อง <laughs> นี่ล้อกันเล่นนะครับอย่าว่าอย่าว่าเป็นนั่นนะครับเพราะผมเอาจาก
<laughs> ค่ะ อืม
ในเว็บไซต์เขาเขียนเล่นๆนะครับอันนี้เป็นการเป็นการแซวกันท่านอย่าไปคิดว่าเฮ้ยผมไปว่าหรืออะไรมันก็ขำดีนะครับแต่ท่านตอบได้เรื่องหลายเรื่อง
ค่ะก็แซวกัน อืมมุกตลก อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับได้เรื่องหลายเรื่องนี่ก็
ค่ะ มีที่ไหมล่ะ <laughs> เป็นอ๋ออืม
เอามีที่นี่
เป็น Talk of the Town เลยนะคะอืม
ก็ถามว่าผู้อพยพจะให้เขาอยู่นะมีที่ไหมแต่เราเปิดไม่ได้หรอกครับผู้อพยพเปิดระบรรลัยเลยประเทศแย่แต่ว่าเท่าที่จับดูเนี่ยก็ดีนะครับว่า
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ท่านก็เล่าให้ฟังว่าในปีหนึ่งมีอะไรบ้าง
ค่ะ
แต่ผมก็ยังมีข้อที่เห็นต่างกับท่าน
ค่ะ
เห็นต่างไม่ได้ผมไม่ใช่ว่าผมไม่ให้ความร่วมมือหรือไม่ให้กำลังใจนะครับ
ค่ะ
ไม่ให้ความร่วมมือได้ยังไงในเมื่อผมเนี่ยเป็นคน อยู่ฝ่ายเรียกร้องให้ท่านออกมาปฏิวัติอ่ะ
อืม ค่ะ เมื่อวันที่
อ่า
ยี่สิบสอง พฤษภาท่านก็อยู่ในกระบวนการที่ก็พี่น้องประชาชนก็
ใช่
ร่วมแก๊สน้ำตาลุยระเบิดกันมา
โดนวิ่งกระป่าลาบคลานแบบสุนัขเลยเนี่ยแล้วก็ให้กำลังใจท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เนี่ยที่ท่านบอกว่า แม้มันเกิดความขัดแย้งทางการเมืองแล้วก็ต่างฝ่ายต่างใช้อาวุธสงครามเนี่ยต้องบอกว่าผิดนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าฝ่ายผมเนี่ยไม่มีอาวุธสงครามนะครับ
อืมค่ะ
มีจุดสองห้อยอยู่กระบอกเดียวมันยิงเอายิงเอาปะโต
<chuckles> ค่ะ
จนต้องฟังเพลงนั้นนะตื่นมาเช้าก็ยิงที่ไอ้นั่นแหล่แหล่ดีมากเลยจำได้ไหม
อืมค่ะ ค่ะ
ที่แหล่กูตื่นแต่เช้ามามือยิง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 ยันค่ำเลยแหล่ดีมากเลยนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นี่มันก็เราเอามาเปิดให้ฟังเดี๋ยวจะหาว่าเอาเรื่องเก่ามาอีก
อืม ค่ะ
ก็มันไม่ใช่นะครับเพราะว่าเราไม่มีอาวุธแต่ว่าท่านบอกท่านยุติความรุนแรงแล้วให้ความเป็นธรรมทุกภาคส่วนเนี่ยดีฮะ
อืม ค่ะ
ดีแต่ว่าบางทีเนี่ยผมก็ดูว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรม
ค่ะ
เช่น ในเมื่อเราออกมาเรียกร้องว่าเขา
อืม
ทุจริตคอร์รัปชัน
ค่ะ
รับจำนำข้าวมหาศาลเลย
อืม
ท่านทำไมไม่ใช้มาตราสี่สิบสี่ล่ะ
ค่ะ
เมื่อท่านเขาเสียหายตั้งแปดเก้าแสนล้านซึ่งตอนนี้ว่ากว่าล้านล้านแล้ว
อืม ค่ะ
เพราะอย่าลืมนะว่าข้าวที่ค้างสิบเอ็ดล้านตันเนี่ย
อืม
ค่าเก็บรักษาสูงกว่าราคาข้าว
อืมค่ะ
สูงกว่าราคาข้าวเดือนหนึ่งข้าวโกดังเท่าไหร่
ค่ะ
โอ้โหมหาศาลเลย
ใช่
แล้วปีหนึ่งเนี่ยเป็นพันเป็นหมื่นล้านเนี่ยแพงกว่าราคาข้าว
ค่ะ
แล้วจะทำยังไงก็ต้องขายข้าวสิบเอ็ดล้านตันทิ้ง
อืม
เป็นอาหารสัตว์
ค่ะ
ไปทำแป้งไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนี่ย
อืม
แล้วก็ต้องมาขึ้นภาษีเรามาเก็บภาษีเราเพิ่มอิตาสมหมายก็จะไปกู้ออกพันธบัตรอะไรเพื่อเอามาใช้หนี้มันไม่ใช่
ค่ะ อืม
ท่านต้องไปเอาเงินพวกเขาเขารวยจะตาย
ใช่ค่ะ
ก็มีเครื่องบินส่วนตัววินจังหวัดเฉียงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปมาโอ้ย
ค่ะ อืม
แล้วเงินเราทั้งนั้นน่ะเออแล้ววันนี้ยังไงอ่ะท่านก็บอกต้องขึ้นเพราะเศรษฐกิจแย่มันไม่ใช่ท่านต้องไปเอาเงินตรงนี้มาใช้นะครับท่านใช้มาตราสี่สิบสี่เถอะตรงเนี้ยผมมีความเห็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ไอ้ตรงที่ท่านบอกว่าท่านต้องมีสภาปฏิรูปดำเนินการต่อจากรัฐบาลชุดนี้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวมาแล้วมาเปลี่ยนเนี่ยมันมองได้สองแบบ
ค่ะ
มองว่าสืบทอดอำนาจหรือเปล่า
อืม
อ่าแล้วมองว่าหางานให้พวกทำหรือเปล่าเพราะว่าสภาปฏิรูปท่านก็ต้องบอกก่อนมาจากสปชสนช
เออใช่ค่ะ สนช
แล้วก็สภาร่างรัฐธรรมนูญก็ตกลงทำกันยาวเหยียดเหรออ่าเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ
ประชาชนเขาจะรับได้หรือเปล่าอันเนี้ยผมไม่รู้แต่ว่าท่านบอกมาเปลี่ยนท่านไม่ยอมก็ก็ดีคือต้องทำอะไรศาลต่อแต่ว่าอย่าว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
สืบทอดอำนาจนะถ้าท่านบอกมีสภาปฏิรูปดำเนินการต่อโอเค
ค่ะ
เพื่อไม่ให้เปลี่ยนห้ามตั้งคนเหล่านี้มานะไม่ว่าจะเป็นสปชสนชสสภาร่างรัฐธรรมนูญท่านต้องเปิดฟรีเลย
ค่ะ ใช่ คือเลือกกันเข้ามาใหม่
อ่าแล้วท่านกำหนด กำหนดสเปคมาเลย
ค่ะ
อ่ากำหนดสเปคมาเลยว่าเท่าไหร่หรือจะเอากันแฟร์ๆไหม
ค่ะ
อ่าเอาไหมโย
อืม
เอาออกมาเลยว่า โยเชี่ยวชาญเรื่องสื่อ
ค่ะ
สมัครมาเลยจับฉลากกี่อันอ่า
อืม ค่ะ ก็ดีนะคะอย่างนั้น
อ่าจับฉลากเอามาเออแล้วก็เอาเลยอย่างผมเนี่ยแหมเรื่องการเมืองถนัดสมัครมาประมาณสามล้านคนเอาสิบคนก็จับดิ
ค่ะ ก็จับฉลาก อืม
จับตีไม่เห็นยากเลยอ่าเอามาเพราะว่าเดี๋ยวบอกมีตั้งคณะกรรมการพิจารณาก็กลายเป็นว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
เอาพวกอีก
สืบทอดอำนาจค่ะ
อ่าแล้วถ้าจับฉลากบอกแม่มันเกิดได้คนไม่ดีหมดได้ยังไงก็ต้อง
มันก็ไปจะ
ย้อนกลับไปถึงวิชา
ค่ะ
probability
อืมค่ะ
ความน่าจะเป็นตอนเด็กๆเราเรียนนะลูกบอลแดงห้าลูกลูกบอลดำห้าลูกใส่ในโหล
ค่ะ ค่ะ
หยิบยังไงวะ
อืม
ห้าครั้งให้ได้แดงห้าเป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้ใช่ค่ะ
หยิบยังไงให้ได้ดำห้าเป็นไปไม่ได้มันต้องสามสองสองสามสี่หนึ่งนี่น้อยมากน้อยมากเลยไปหยิบเป็นหมื่นครั้งหนึ่งจะออกเห็นไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มันเป็นวิชาน่าจะเป็น probability
อืม ค่ะ
มันก็มีไว้แล้วนี่เป็นข้อเสนอจากผม
ค่ะ
นะครับซึ่งก็ให้ความร่วมมือให้กำลังใจ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ดีใจที่ท่านตอบทุกเรื่องแต่ท่านตอบได้เรื่องไม่ใช่ตอบไม่ได้เรื่องและไม่รู้เรื่องอย่างที่เขาอำเขาอำนะครับ
ค่ะ กัน ค่ะ ค่ะ ก็ในส่วนของ เอ่อ สภาปฏิรูปที่จะมีต่อเนี่ย ก็คือ เอ่อ ไม่ได้คัดค้านว่าไม่ควรจะมีแต่กระบวนการในการคัดเลือกอันนี้แหละสำคัญ
ใช่ครับ
ว่าทำอย่างไรเนี่ยให้ไม่เป็นฐานอำนาจเก่าจากรัฐบาลของท่านเอง
ใช่ครับ
หรือว่าเป็นการสืบทอดอำนาจ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดนำคนใหม่ๆเข้ามาเนี่ยก็ต้องมีกระบวนการคัดสรร กรรมการคัดสรรก็ถ้าเป็นชุดเดิมก็ ก็ได้มาเหมือนเดิมอยู่ดี
ใช่เนี่ยมันก็ต้องเอากันแฟร์ๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คุณโยจำได้ไหม เรามาคุยตรงเนี้ยว่าอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณจะไปพูดที่เกาหลีแล้วก็บอกอย่าไปให้เขาไปเลยท่านก็บอกว่าไปเอาแล้วไปเป็นยังไงเอาดู
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็ด่าท่านนะไม่ได้ด่าผมนะผลงานหนึ่งปีรัฐบาลบู
อืม ใช่
บูนี่แปลว่าไม่ได้เรื่องเส้นเขียวนะครับเนี่ย
ทักษิณประเมินหนึ่งปีรัฐบาลผลงานบู
บูแปลว่าไม่เอาไหนไอ้บูเอ้ยอย่างเงี้ยนะครับบูแปลว่าไม่เอาไหนอ้าวแล้วเนี่ยเชื่อเราไหมล่ะถ้าเชื่อเราก็ไม่ไม่ไม่ต้องไปให้เขานี่แล้วขอความร่วมมือไปแล้วก็ต้องมานั่งแก้ตัวว่าเอ้ยมันเราไม่บูนะเราสวยนะ
อื ม ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เนี่ยมันแล้วก็ให้เขาไปพูดทำไม
ค่ะ
อ่า
ก็เมื่อกี้
ที่ที่บิ๊กจิ๋วยังบอกเลยออกไปเดินเยี่ยมชาวนาอะไรไม่ได้อ้าวทีนี้ก็ต้องบอกมาดิไปไม่ได้เออบิ๊กจิ๋วแค่ลูกน้องใช่ไหมแต่ว่า
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อยู่ในเมืองไทยเออมันก็เออ
พอ ทำไม่ได้ แต่คนที่มีคดีอยู่ต่างประเทศกลับทำได้ แล้วก็พูดกับนานาอารยประเทศด้วยซ้ำไป
เออมันยังไงกัน นี่นี่ครับนี่นี่มันเจ็บกระดองใจตรงนี้แล้วไปด่ารัฐบาลเห็นไหมผมโกรธแค้น
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าผมเชียร์ท่านน่ะผมเชียร์ท่านน่ะผมโกรธแค้นแต่ท่านอีกรัฐบาลบอกไม่เป็นไรให้เขาด่า
อืม อืม
แล้วออกไปทั่วโลกไปไงเขายืนกับแจ็คมาโอ้โห
ค่ะ อืม
โอ้โหเซ็งรุดมอเลย
ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับเพราะเชียร์เนี่ยเหมือนเชียร์มวยเชียร์มวยไม่ได้เรื่องโอ้โห แต่ว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปไล่ <laughs>
ค่ะ ก็เมื่อกี้เมื่อกี้ที่เราฟังคลิปกันไปเนี่ยก็สรุปคร่าวๆก็คือการบริหารงานรัฐบาลเนี่ยแบ่งออกเป็น ห้า กลุ่มค่ะ คือ หนึ่ง ความมั่นคงเศรษฐกิจ สังคมวิทยาก็สาธารณสุขการศึกษาการต่างประเทศ กฎหมายและกระบวนการยุติธรรม ห้า เรื่องที่รัฐบาลทำมาเนี่ยหนึ่งปี ท่านมองแต่ละเรื่องอย่างไรบ้างคะ
ผมเป็นห่วงเรื่องเศรษฐกิจ
อืมค่ะ
เรื่องความมั่นคงแน่นอนแบบที่เราคุยกันแล้วเนี่ยนะครับเรื่องสาธารณสุขก็โซโซคือเออเออผม
ค่ะ ค่ะ มันก็อยู่ระดับนี้แหละไม่ได้ขึ้นหรือว่าไม่ได้ลงไปค่ะ
อ่าอย่างแบบเนี้ย เออจริงๆเนี่ยมันน่าเป็นห่วงมากกว่าอีกนะครับเราต้องไปฟังดีกว่าเรื่อง
อืม เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจว่า
ค่ะ
คุณประยุทธ์หรือพลเอกประยุทธ์ที่น่ารักของเราเนี่ยพูดเรื่องเศรษฐกิจว่าอย่างไร
ค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
สถานการณ์ด้านเศรษฐกิจนั้นสภาพัฒน์รายงานว่าไตรมาสแรกปีห้าแปดนะครับมกราถึงมีนาห้าแปดเศรษฐกิจไทยขยายตัวร้อยละสามนะครับก็เป็นตัวเลขที่เราประมาณการจากการใช้จ่ายและนำเข้าส่งออกอะไรทำนองนี้นะครับหลายตัวอย่างมาเป็นประกอบกันก็ประเมินไว้ว่าอย่างนั้นเป็นตัวเลขที่เป็นการประมาณการทั้งสิ้นนะครับคาดว่าร้อยละสามมันจะเพิ่มมากกว่านี้ลดกว่านี้มันก็ขึ้นอยู่กับความเข้มแข็งของเราเองด้วยนะครับรัฐก็พยายามเต็มที่ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับมาบังคับตัวเลขตรงนี้ไม่ได้นะถ้าเราไม่เข้มแข็งพอมันก็ขึ้นไม่ได้มากกว่านี้ถ้ามันมีมาตรการความเสี่ยงอย่างอื่นขึ้นมาอีกปัจจัยภายนอกมาอีกมันก็ลดลงกว่านี้นั่นคือคือสิ่งที่เราบังคับไม่ได้แต่เราต้องเตรียมความพร้อมไว้อย่างไรมีมาตรการชดเชยไว้อย่างไรต้องคิดไว้ล่วงหน้าทั้งหมดวันนี้รัฐบาลก็สั่งการมาอย่างนั้นนะครับ ในการขยายตัวของเศรษฐกิจขึ้นไปร้อยละสามในไตรมาสแรกนั้นก็เนื่องมาจากการบริโภคภาคเอกชนนะครับแล้วก็การลงทุนภาครัฐซึ่งซึ่งเป็นเป็น เ, เรื่องแรกนะครับที่จะทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับการลงทุนภาครัฐเนี่ยมันอยู่ที่ทุกภาคส่วนต้องช่วยกันนะครับการท่องเที่ยวช่วงนี้ก็เจริญเติบโตดีนะครับมีคนมาเที่ยววันนี้ผมเห็นคนมาเยอะไปหมดเลยนะแถว ทำเนียบบ้างแถวพระที่นั่งอนันต์บ้างแถว อะไรล่ะแถว วัดพระแก้วนะครับพระที่นั่งจักรีเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะคนเดินกันเต็มไปหมดเลยแสดงว่าเขาเกิดความเชื่อมั่นในสถานการณ์ในเมืองไทยแล้วนะครับก็ต้องช่วยกันรักษาไว้อันนี้ก็เป็นผลจากที่รัฐบาลได้พยายามเร่งรัดทุกอย่างนะครับตั้งแต่การเร่งรัดเบิกจ่ายงบประมาณในช่วงที่ผ่านมาการสร้างความเชื่อมั่นต่อสถานการณ์ความเรียบร้อยภายในบ้านเมืองอย่างต่อเนื่อง ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับก็ทำให้ภาคธุรกิจภาคประชาชน แล้วก็ต่างชาตินะครับรู้สึกมั่นใจในการดำเนินการธุรกิจ ทำให้การดำเนินชีวิตเป็นไปตามปกตินะครับก็ต้องแก้ปัญหากันไปเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจที่มีความผันผวนตลอดเวลาเหล่านี้นะครับวันนี้นักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวเมืองไทยเพิ่มขึ้นนะครับนำรายได้เข้าประเทศมากขึ้นการจ้างงานก็เริ่มดีขึ้นนะครับในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้มีการจ้างงานอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านคน เพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดห้า นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วอันนี้เป็นผลงานที่เราได้ทำกันร่วมกันมานะครับทั้งรัฐประชาชนนะครับ อย่างไรก็ตามเราก็ยังคงมีปัญหาในเชิงโครงสร้างอีกเยอะแยะนะครับต้องใช้เวลาในการปรับปรุงแก้ไข อีกนานพอสมควรต้องอาศัยความร่วมมือทุกภาคส่วนภาครัฐเอกชนประชาชนประชาสังคมต่างๆเหล่านี้ภาคธุรกิจก็ต้องมาช่วยกันนะครับเพราะว่ามันเราพึ่งพาการส่งออกสูงกว่าร้อยละเจ็ดสิบสามนะครับแล้วสินค้าส่วนใหญ่ก็เป็น ด้านการเกษตรทั้งสิ้นนะครับ ในในรายได้ทั้งหมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เป็นเรื่องธุรกิจเอส เอ็ม อี ด้วยซึ่งเรายังเข้มแข็งไม่ไม่เพียงพอนักนะครับรัฐบาลเร่งรัดมาปีนึงแล้วนะปีนี้ก็จะเร่งต่อไปนะครับคราวนี้ประเทศคู่ค้าของเราหลายประเทศ นะทั้งในอาเซียนในประชาคมโลกต่างๆนั้นก็ยังคงประสบกับปัญหาเศรษฐกิจในประเทศของตนนะครับทำให้ภาคการส่งออกของเรานั้นได้รับผลกระทบไปด้วย ขณะเดียวกันภาคการเกษตรนะครับเป็นอาชีพหลักคนไทยกว่า ยี่สิบสาม ล้านคนนะครับร้อยละสามสิบเจ็ด ของจำนวนประชากรทั้งหมดนะแต่ผลผลิตที่เกิดขึ้นนั้นคิดเป็นมูลค่าเพียง แปดเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ จี ดี พี เท่านั้นนะครับแสดงว่าราคาผลผลิตทางการเกษตรมันตกลงถึงแม้จะขายได้มากแต่ราคามันตกเพราะเราถูกควบคุมด้วยกฎกติกาด้วยพันธสัญญาต่างๆมากมายนะการลดสิทธิประโยชน์ภาษีต่างๆเราเป็นประเทศกับประเทศปานกลางนะครับรายได้ปานกลางก็ถูกปรับลดหมดนะเพราะฉะนั้นราคามันตกลงแน่นอนเราต้องสร้างความแข็งตรงนี้แล้วจะปรับโครงสร้างภาคการเกษตรอย่างไรเราต้องคิดตรงนี้นะครับเป็นเรื่องระยะยาวส่งเสริมควบคู่กันไปด้วย กับการลงทุนในด้านอื่นนะครับเพื่อให้เกษตรกรไทยซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศแล้วก็มีคุณค่ากับประเทศไทยมาเป็นเวลายาวนานนะครับ
ค่ะ ก็พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจ ก็ยังสงสัยหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะหลายๆหลายๆฝ่ายของรัฐบาลเนี่ยก็ออกมาพูดว่าที่เศรษฐกิจดีขึ้นเนี่ยก็เป็นเพราะการลงทุนของรัฐบาลส่วนหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยค่ะมันดีขึ้นแล้วจริงๆเหรอคะท่านคือการกระจายเงินต่อพี่น้องประชาชนจริง แต่ว่าเราไปกู้เงินเขามา ไปทำพันพันธบัตรรัฐบาลมาอย่างเงี้ยค่ะออกเงินกู้ไปขอเงินกู้มาอย่างเงี้ย เท่ากับประเทศเป็นหนี้นะ
อันนี้นะครับพอดีเราทำเรื่องเศรษฐกิจอยู่นานผมสนใจเรื่องนี้อยู่นานตั้งแต่เป็น
ค่ะ ค่ะ
ประธานกรรมาธิการคมนาคมแล้ว
ค่ะ
อันนี้ เท่ากับว่าเสริมสภาพคล่องให้คนในประเทศเท่านั้นเอง
ค่ะอืม
เพราะว่าเอาเงินกู้ยังไงกู้ก็ต้องใช้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับมันจะเอาแบบแหมสมัยก่อนนะไม่มีไม่จ่ายอะไรไม่หนีอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้
อืม ค่ะ
ตรงนี้จะเห็นเลยว่าวันนี้ท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ย ก็ ย้ำถึงตัวเลขการส่งออกที่เราบอกแล้ว
ค่ะ
จี ดี พี เราพึ่งการส่งออกถึงร้อยละเจ็ดสิบวันนี้คุณประยุทธ์พูดชัดเลย
ค่ะ อืม
ถึงเจ็ดสิบสาม
ค่ะ
แล้วเป็นสินค้าเกษตรซะเกือบหมด
ค่ะ
แต่สินค้าเกษตรราคาต่ำ
อืม
แล้วก็บอกอีกว่าเกษตรกรมีถึงตั้งยี่สิบสามล้านคนนะ
ค่ะ
เป็นร้อยละยี่สิบเจ็ดของคนแต่ ราคาไม่ได้
อืม
ราคาตกแล้วจะแก้อย่างไร
ค่ะ
ท่านถามผมผมก็ต้องบอกว่าท่านต้องแก้เลย
อืม
อย่างที่เราก็เคยเสนอไปว่าวันนี้ท่านจะต้องทำนาในหนึ่งไร่เพิ่มผลผลิตเป็นสองเท่าแทนที่จะเอาเงินไปสนับสนุนหรือ
ค่ะ
subsidize เนี่ย
ค่ะ
ท่านก็ต้องเพิ่มผลผลิตโดยส่งเกษตรซึ่งกระทรวงเกษตรไม่เป็นสับปะรดขลุ่ยเลยอิตาบ้าอะไรไม่อยากจำชื่อ ก็ไปบอกว่าเดิมเคยทำได้ไร่หนึ่งสมมุติว่าสิบตันก็เป็นยี่สิบได้ไหม
อืมค่ะ
ยี่สิบไม่ได้ก็สิบห้าได้ไหม
ค่ะ
ก็ทำให้ราคาข้าวต่อตันที่เรามีถึง หกพันห้าร้อย อาจจะเหลือแค่ ห้าพันห้าร้อย พอขายได้
อืม ค่ะ
อันที่สองอยากจะสร้างแบรนด์เนมหรือชื่อ ลุ่มเจ้าพระยาเห็นสายทลาไหลล่องไหลมาเรื่อยๆเอื่อยๆจากเหนือผ่านชัยนาททั้งหมดเลยไล่มาแต่สระบุรีสิงห์บุรีชัยนาทอ่างทองอยุธยานนทบุรีปทุมธานี
ค่ะ
ทำนาออร์แกนิกมันเลยเอาฝรั่งมาดูเลยว่าโอ้โหนี่ไม่มีปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์ใช้
อืม ค่ะ
buffalo buffalo แปลว่าควาย
อื ม ค่ะ
<laughs> ไถเลยไม่ต้องใช้รถไถไม่มีเลย
อืม
ธรรมดาตันหนึ่ง เท่าไหร่คูณสองไปเลยนี่เห็นไหมครับแล้วเอามาดูเลยเอามาเลยท่านมาเที่ยวเพิ่มการท่องเที่ยวได้
อืมค่ะ อืม
สมมุติว่าโยอยากจะกินข้าวออร์แกนิกจากเมืองไทยมาเที่ยวเลยนี่ได้เห็นควายฝรั่งชอบควายแต่ไม่สนใจวัวเพราะวัวเขาสวยวัวเขาดีแต่ควายเขาไม่ค่อยดี
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
ควายที่ไถนาเขาเรียก water buffalo
อืมค่ะ
โอ้โหมัน smart ไถนี่ไม่มีอะไรมี
อืม
มันสุดยอด
ค่ะ
แต่ไอ้พวกควายเหล็กไม่ต้องเอามาเนี่ยเราก็เสนอไปบอกท่านแต่วันนี้ท่านบอกว่าจะแก้อย่างไรผ่านมารัฐบาลผ่านมาหกเดือนท่านอยู่มาปีหนึ่งให้เราไปคิดกันเราก็คิดแล้วเสนอเราก็เสนอเข้าไปอย่างการส่งออกเนี่ยเราบอกแล้วต้องใช้เงินไป
ค่ะ
subsidize หรือสนับสนุนแหลกลานไม่ว่าจะเป็นข้าวยางแล้วมันจะไปได้ยังไงการท่องเที่ยวโอเคดีขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้นท่านเองยังทำงานลูกน้องท่านอะอีตาปจินเนี่ยผมบอกไปเบิร์ดกะโหลก ดีขึ้นแปลว่าอะไรแปลว่าคนจากต่างประเทศต้องเข้ามาถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ้าวดูเข้ามาแล้วเป็นยังไงครับ อ้าวดูอีตาปจินจะจำกัดเที่ยวบินกันแล้ว
ค่ะ
เวนซะแล้วมั้ยล่ะอ่ะ
อืม เล็งจำกัดเที่ยวบินเข้าไทย
อ่ะ
เตรียมรับ ไอ ซี เอ โอ ตรวจระบบความปลอดภัย
อ่าเพราะว่าเนื่องจาก ไอ ซี เอ โอ หรือ ไอ เค โอเนี่ยคือการบินพลเรือนระหว่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
แน่นอนแล้วว่าอิตาปจินแกบอกแกทำไม่ทันหกเดือน
ทำไม่ทัน ค่ะ
แล้วก็สายการบินเช่าเหมาลำเขายุติไปแล้วนะครับก็ไปหลายอย่างแล้ว
ค่ะ
วันนี้ อาการน่าเป็นห่วงและเที่ยวบิน